ตอนที่ 9 ทำไมการใช้สกุลเงินจึงเกิดสงคราม ผู้คนสมัยก่อนประวัติศาสตร์เมื่อประมาณ 6,000 ถึง 7,000 ปีขึ้นไป รู้จักการแลกเปลี่ยนปัจจัยที่จำเป็นในการดำรงชีวิต โดยนำผลิตผลที่ตนมีเกินความต้องการ ไปแลกกับสิ่งอื่นๆที่ต้องการและยังขาดอยู่ จัดเป็นระบบแลกเปลี่ยนโดยตรง ครั้นเมื่อสังคมเจริญขึ้น การอยู่อาศัยร่วมกันเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ทำให้คนเรามีความต้องการสิ่งต่างๆมากขึ้นในการครองชีพ การแลกเปลี่ยนวัตถุกับวัตถุโดยตรงไม่สะดวก เพราะความต้องการของทั้งสองฝ่ายไม่ตรงกันทีเดียว เพื่อให้แลกเปลี่ยนกันได้ คนเราจึงเริ่มนำวัตถุบางอย่างที่เป็นที่ต้องการและมีค่าในสังคม ไปแลกกับวัตถุสิ่งของหรือผลิตผลอื่นที่ตนต้องการ ระบบการแลกเปลี่ยนโดยใช้สื่อกลางจึงเกิดขึ้น เริ่มจากนำผลผลิตของตนไปแลกกับวัตถุมีค่าที่ใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนก่อน แล้วนำวัตถุมีค่านั้นไปแลกกับสิ่งที่ต้องการอีกทอดหนึ่ง ในสมัยโบราณมนุษย์จึงใช้สิ่งที่เชื่อว่ามีมูลค่ามากในการมาเป็นสื่อกลางแลกเปลี่ยน เช่น แร่เงิน ทอง โลหะมีค่าต่างๆ หรือแม้แต่เกลือ เบื้องหลังความเชื่อมั่นว่าของสิ่งเหล่านั้นมีมูลค่าก็คือ ของสิ่งนั้นหาได้ยากในโลกนี้ หรือมีจำนวนจำกัด ต่อมาเมื่อการค้าได้เฟื่องฟูเพิ่มมากขึ้น ทองคำได้กลายมาเป็นสื่อกลางที่สำคัญในการค้าขาย ทองคำนั้นถูกยอมรับโดยคนส่วนใหญ่ในโลกว่าเป็นสิ่งมีค่า มนุษย์ได้ประดิษฐ์สิ่งที่เรียกว่าสกุลเงินต่างๆขึ้นในรูปเหรียญตราหรือธนบัตรเพื่อเป็นตัวแทนของทองคำเหล่านั้น เช่น เงิน 100 บาทมีค่าเท่ากับทอง 1 เหรียญ ต่อมาในช่วงศตวรรษที่ 19 จักรวรรดิอังกฤษได้นำระบบมาตรฐานทองคำมาใช้โดยผูกกับเงินปอนด์ของตน ในช่วงเวลานั้นประเทศอังกฤษเป็นศูนย์กลางการเงินที่สำคัญที่สุดของโลก เนื่องจากอังกฤษเป็นเจ้าอาณานิคม และเป็นผู้นำในทางทหาร การเมือง ด้วยอิทธิพลความเป็นประเทศมหาอำนาจ มาตรฐานทองคำและเงินปอนด์ของอังกฤษจึงได้รับความนิยมไปทั่วโลกในฐานะสกุลเงินหลักของโลก ตามมาตรฐานทองคำนั้น เงินจะถูกพิมพ์ออกมาโดยเลื่อนลอยไม่ได้ หากแต่ต้องมีทองคำเป็นตัวหนุนหลังในฐานะใบแทนทองคำ แต่จุดเปลี่ยนของมาตรฐานนี้ได้มาถึงในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในช่วงเวลาสงครามนั้นรัฐบาลของประเทศต่างๆมักจะห้ามการนำเข้าหรือส่งออกทองคำ เนื่องจากต้องการเก็บทองคำไว้ในประเทศของตนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการซื้อสินค้าหรือแม้แต่อาวุธที่จำเป็นในยามสงคราม เนื่องจากประเทศต่างๆนั้นเชื่อมั่นทองคำที่เป็นตัวหนุนหลังมากกว่าเงินต่างประเทศ เรื่องนี้ทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนทองคำขึ้น ซึ่งนำไปสู่ระบบการเงินใหม่คือ มาตราปริวรรตทองคำ แนวคิดนี้คือ แทนที่ทุกประเทศจะต้องถือครองทองคำไว้ ก็ให้มีเพียงประเทศที่มีเศรษฐกิจแข็งแกร่งและเป็นศูนย์กลางการเงิน เป็นผู้ถือทองคำแทนประเทศอื่นๆ ส่วนประเทศอื่นๆนั้นก็เพียงแต่นำเงินของประเทศศูนย์กลางนี้ไปถือไว้แทนทองคำเท่านั้น โดยในระยะนี้เองที่อังกฤษในฐานะมหาอำนาจเก่า เริ่มสูญเสียความเป็นพี่ใหญ่ของโลกให้กับประเทศเกิดใหม่อย่างสหรัฐอเมริกา และเงินที่ใช้เป็นตัวกลางที่สำคัญของโลกได้ค่อยๆเปลี่ยนจากเงินปอนด์เป็นดอลลาร์สหรัฐจนถึงปัจจุบัน ในระยะแรกนั้นเงินดอลลาร์นั้นสามารถถูกนำกลับไปแลกกลับเป็นทองคำได้ในฐานะใบแทนทองคำ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากในเวลาต่อมานั้นมีการพิมพ์เงินดอลลาร์ออกมาเกินกว่าปริมาณทองคำที่มีอยู่อย่างมหาศาล ทำให้หากมีการแลกเงินกลับเป็นทองคำนั้น รัฐบาลสหรัฐไม่สามารถหาทองคำที่มีมูลค่าเท่ากันมาคืนให้ได้ ในปี 1933 ตอนนั้นเงินดอลลาร์สหรัฐยังแลกกลับเป็นทองคำได้ รัฐบาลสหรัฐออกกฎหมายห้ามกักตุนทองคำ ในปี 1971 ประธานาธิบดีนิกสัน ได้ประกาศเลิกรับแลกดอลลาร์สหรัฐกับทองคำโดยสิ้นเชิง นับแต่นั้นแม้แต่รัฐบาลต่างชาติก็ไม่สามารถแลกเงินดอลลาร์กลับเป็นทองได้อีกต่อไป นับว่าทองคำได้จบการทำหน้าที่เป็นเงินสำรองระหว่างประเทศโดยสมบูรณ์ โดยสิ่งที่เป็นหลักค้ำประกันหนุนหลังแทนทองคำนั้นคือเงินตราสำรองต่างประเทศเท่านั้น ไม่ต้องใช้ทองคำอีกต่อไป โดยที่เงินตราสำรองต่างประเทศเกือบทุกประเทศก็จะมีเงินดอลลาร์ หรือพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเป็นหลัก ก่อนหน้าที่โลกของเราจะใช้เงินดอลลาร์สหรัฐเป็นเงินสกุลหลักนั้น เราเคยมีเงินปอนด์เป็นเงินสกุลหลักของโลก ก่อนหน้าเงินปอนด์เราเคยมีเงินฟรังก์ฝรั่งเศส เงินกิลเดอร์เนเธอร์แลนด์ เงินเปเซตาสเปน เงินเอสคูโดโปรตุเกส เป็นเงินสกุลหลักของโลก ขึ้นอยู่กับว่ายุคใดใครเป็นมหาอำนาจ จากความสำคัญของระบบการเงินของโลกที่ในปัจจุบันนี้ สกุลเงินดอลลาร์ของสหรัฐอเมริกามีบทบาทมากโดยอาศัยจากเปโตรดอลลาร์ โดยในปี 1973 อเมริกาได้ทำข้อตกลงกับซาอุดิอาระเบีย ประเทศผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของโลก ให้ใช้เงินสกุลดอลลาร์ในการซื้อขายน้ำมัน ส่วนอเมริกาจะให้การสนับสนุนด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆกับซาอุดิอาระเบีย รวมถึงจะคอยปกป้องซาอุดิอาระเบียให้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในกลุ่มชาติอาหรับ ปี 1975 ทุกประเทศในกลุ่มโอเปกตกลงที่จะใช้เงินดอลลาร์เป็นสกุลเงินในการซื้อขายน้ำมัน โดยอเมริกาจะเป็นผู้ให้ความคุ้มครองและสนับสนุนด้านอาวุธกับประเทศเหล่านี้ ในยุคนั้นจึงเกิดคำว่าเปโตรดอลลาร์ จากความสำคัญของสกุลเงินที่เกิดขึ้นมาจากความเชื่อมั่นในค่าของสกุลเงินนั้นๆ ได้มีสกุลเงินระหว่างประเทศที่มีบทบาทมีอิทธิพลสูงตามพลังอำนาจ จนมาสู่สกุลเงินดอลลาร์ในปัจจุบัน ที่มหาอำนาจได้ใช้เป็นเครื่องมือในการแสวงหาและคงอำนาจที่ในตอนนี้กำลังถูกสั่นคลอนลงอย่างหนักมาก ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างกันของสังคมโลกที่เกิดมาจากการใช้เครื่องมือนี้ไปในทางที่บังคับข่มขู่ประเทศอื่นๆ มีการทำสงครามระบบเงินตรานี้ดังตัวอย่างวิกฤตต้มยำกุ้งที่เกิดขึ้นจากประเทศไทยในราวปี 2540 เป็นบทเรียนที่น่าสนใจศึกษาที่มนุษย์ทั้งหลายควรหันกลับมาคิดกันได้แล้วว่า มนุษย์จะมีวิธีคิดหรือวิธีการใดได้บ้างที่จะลดความสำคัญของค่าของเงินตราลง โดยควรที่จะหันมาสนใจคุณค่าของความเป็นคนหรือมนุษย์มากกว่าที่เป็นอยู่อย่างในปัจจุบันนี้ ที่ในบางครั้งคำว่ามนุษย์หรือคำว่าศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ยังมีค่าน้อยกว่าค่าของเงินตราที่มนุษย์ยอมทำทุกอย่างเพื่อการได้มาอย่างบ้าคลั่ง แล้วคุณค่าเงินตราที่มนุษย์สมมุติกันขึ้นมามีค่าจริงทุกขณะไหม โดยที่ค่าของเงินตราจะไม่มีอยู่จริงหากว่าเขาขาดสติว่ามีเงินตราอยู่ ในที่นี้จึงสรุปได้ว่า ค่าของเงินตรามีค่าอยู่ที่ในขณะที่สติระลึกรู้อยู่เท่านั้น มีคำถามว่าถ้าตอนเกิดสงครามโลกครั้งที่3ว่าอะไรจะมีค่ามากที่สุดสำหรับเพื่อการมีชีวิตระหว่างเงินตราหรือทองคำกับปัจจัยสี่ โดยเฉพาะอาหารในยามขาดแคลนที่ถึงแม้จะมีเงินมากมายมหาศาลเท่าใดก็ตามแต่ไม่มีอาหารหรือปัจจัยสี่จะให้ซื้อหาแล้วเขาจะมีชีวิตอยู่อย่างไร ท่านเห็นด้วยกับบทความนี้หรือไม่อย่างไร ตอนหน้า ทำไมการแทรกแซงทางการเมืองระหว่างประเทศจึงเกิดสงคราม